เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกเนาะตกเนาะตกตกไม่ตกนะ แมงเต่าทองจ้ะ ห้ามตกแด่เดี๋ยวเจ็บนะหนู โอ้ย แมงเต่าทอง ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นเต่าทองนะ เนี่ยแหละ ตกนะหนู อย่าตก อย่าตก อย่าตกเนาะ สรุปแล้วไม่ตกค่ะเขาเกาะได้ค่ะ เกาะติดค่ะ ไม่ตกจ้า